โอเค สำหรับม.6 นะคะม.6 เดี๋ยวครูทวนนิดนึงนะคะมิวเท่ากับซิกมา xi โดยที่ i ตัวเนี้ยเป็นค่าได้ตั้งแต่ 1 จนถึง n n ใหญ่นะคะ หารด้วย n ใหญ่ อันนี้คือการหาประชากรใช่ไหมคะ ต่อไป x bar x bar จะมีค่าเท่ากับซิกมา xi โดยที่ i ตัวเนี้ยมีค่าตั้งแต่ 1 จนถึง n นะคะ หารด้วย n เล็กนั่นเอง อันนี้คือการหากลุ่มตัวอย่างนะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 124 นะคะ หน้า 124 เขาบอกว่าตัวอย่างที่ 10 เนี่ย โรงเรียนแห่งหนึ่งกำหนดว่านักเรียนจะได้เกรด 4 วิชาคณิตศาสตร์ ก็ต่อเมื่อนักเรียน ได้คะแนนสอบย่อยเนี่ย 6 ครั้งไม่ต่ำกว่า 80 คะแนนนะคะ ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของการสอบย่อย 5 ครั้งของนักเรียนเนี่ย มีค่าเท่ากับ 77 คะแนน จงหาว่าครั้งที่ 6 เนี่ย นักเรียนคนเนี้ย จะได้คะแนนอย่างน้อยเท่าไหร่นะคะ ถึงจะได้เกรด 4 นั่นเอง อันนี้ครูบอกว่าเราสามารถ เอาทั้งสองตัวเนี้ยมาได้ใช่ไหมเพราะว่ามันมีค่าเหมือนกันเลยนะคะ ครูก็ขอยกตัวอย่างเอาเป็น x bar แล้วกันนะคะ x bar เท่ากับ sigma xi โดยที่ i เนี่ยตั้งแต่ 1 จนถึง n นะคะ ส่วนด้วย n เล็ก เท่ากับเท่าไหร่นะ x bar ถ้าสมมติเท่ากับเท่านี้นะคะ ต่อไป <coughs> ครูจะแทนค่าแต่ละตัวลงไปในนี้ละ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มที่ตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่า 5 ครั้งเนี่ยนักเรียนแต่ละคนเนี่ยได้เท่าไหร่เรายังไม่รู้ดังนั้นค่าของตัวนี้ มันสามารถเขียนย่อยได้ว่ายังไงคะ x 1บวก x 2บวก x 3บวก x 4บวก x 5ทำไมครูถึงเอา x 5เพราะว่าเรารู้จำนวนครั้ง อันนี้บอกว่า 5 ครั้งเนี่ยนักเรียนคนนี้สอบได้เท่ากับ 77 คะแนนนะคะ 5 ครั้ง ดังนั้น x ตัวนี้ 5 ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น 5 ใช่ไหมคะ n ตรงนี้เป็น 5 ดังนั้น n ตัวนี้ต้องเป็น 5 นั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ 77 ใช่ไหมคะ เพราะว่าการสอบ 5 ครั้งเนี่ยได้เท่ากับ 77 คะแนนนั่นเองนะคะ ต่อไปทำยังไงต่อม.6 ทำยังไงต่อคะ ย้าย 5 ตัวนี้ใช่ไหมที่มันหารกับ 2 ตัวนี้อยู่ ย้ายขึ้นมาคูณใช่ไหมก็จะได้เป็น x 1บวก x 2บวก x 3บวก x 4บวก x 5เท่ากับ 5 คูณ 77 ได้เท่าไหร่คะ ขอเขียนเท่ากับเลยนะ เท่าไหร่คะในหนังสือ 385 นั่นเองนะคะ ดังนั้นบรรทัดนี้หมายความว่านักเรียนคนนี้สอบ 5 ครั้งเนี่ยได้ผลรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ 385 นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ การสอบย่อยครั้งที่ 6 นะคะ การ ครั้ง การสอบย่อยครั้งที่ 6 ว่านักเรียนจะได้เท่าไหร่นะคะ การสอบย่อยครั้งที่ 6 จะได้ว่าเขียนเลย x 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 6 นะคะ ส่วนด้วย 6 ตัวนี้อย่าลืมนะคะ สังเกตนะ เขาบอกว่าจงหาการสอบย่อยครั้งที่ 6 ครั้งที่ 6 เนี่ย <coughs> นักเรียนคนนี้จะได้คะแนนอย่างน้อยเท่าไหร่นะคะ กลับมาดูตรงนี้ปุ๊บ เขาบอกว่าก็ต่อเมื่อนักเรียนได้คะแนน จากการสอบย่อยเนี่ย 6 ครั้งไม่ต่ำกว่า 80 คะแนน ไม่ต่ำกว่า 80 คะแนนก็หมายความว่าต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 80 คะแนนนั่นเอง มองเห็นไหมเอ่ย ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 80 คะแนนนั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะ ทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อคะ ตอนนี้เรารู้ค่าอะไรบ้าง เรารู้ค่าอะไรบ้าง ไม่ เรารู้ค่าอะไรบ้างคะตอนนี้ โอเคใหม่ ตอนนี้เรารู้ค่าตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ x 1จนถึง x 5เนี่ยมีค่าเท่ากับ 385 นั่นเองนะคะ 385 นะ ดังนั้นเราก็จะได้อีกบรรทัดหนึ่งว่า 385 บวกกับ x 6 ส่วนด้วย 6 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ทันไหมคะ ทันไหม ถัดไป ทำยังไงต่อเพื่อเราต้องการให้ x 6 เราต้องการ x 6เนี่ยอย่างเดียว ทำยังไงคะ ย้ายใช่ไหม ย้ายจากที่ 6 มันคูณอยู่เนี่ย ย้ายจากที่ 6 มันหารอยู่เนี่ย ย้ายขึ้นมาคูณนะคะ ก็จะได้เป็นยังไงเอ่ย 385 มากกว่า 385 อันนี้บวกนะนักเรียนนะ บวกกับ x 6 มากกว่าหรือเท่ากับ 2 นี้คูณกันได้เท่าไหร่ 480 นะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะ ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะนักเรียนค่ะ ถัดไปเราต้องการให้ x 6เนี่ยอย่างเดียวนะคะ ย้ายอะไรต่อ จากที่ตรงนี้เป็นบวกย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบนะคะ ก็จะได้เป็น x 6 มากกว่าหรือเท่ากับ 480 ลบกับ 385 ใช่ไหมคะ 385 ปุ๊บ 2 ตัวนี้ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 95 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบ ดังนั้นหมายความว่าการสอบย่อยครั้งที่ 6 เนี่ย จะต้องได้คะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 95 นั่นเองนะคะ โอเค ตัวอย่างที่ 10 ผ่านนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 11 นะคะ ตัวอย่างที่ 11เนี่ยก็ขอทวนนิดนึงนะคะ ตัวอย่างที่ 11 ก็ขอทวนนิดนึงสำหรับการหาค่าคอไทยที่ 1 คอไทยที่ 2 คอไทยที่ 3 นะคะ แต่ครูจะไม่เน้นเข้าไปลึกขนาดนั้นนะคะ นักเรียนเรามาดูนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนักเรียน คอไทยที่ 1 นะคะ คือตรงนี้ใช่ไหมคะ คอไทยที่ 2 คอไทยที่ 3 ตรงนี้ก็คือค่า mean ตรงนี้ก็คือค่า max ใช่ไหมคะ แล้วจุดๆตรงนี้ก็คืออะไรคะ คือกรอบนั่นเอง คือรั้วนั่นเองนะคะ คือรั้วชั้นในนั่นเองนะคะ เรามาดูซิ คอไทยที่ 1 คอไทยที่ 2 คอไทยที่ 3 เนี่ย หามาจากไหนนะคะ หามาจาก Q1 เท่ากับ n บวก1ปึ๊บ ทันไหม Q2 หามาจากตรงนี้ Q3 หามาจากตรงนี้ อันนี้คือบางคนงงนะคะ มาจากไหน อันนี้ก็คือสูตรนะคะ สูตรที่คือครูเคยให้โจทย์ไปนะคะ แล้ว 11 มาจากไหนคะครู 11 ตรงนี้มาจากไหนคะ 11 ครูมาจากการ จำนวนข้อมูลนะคะที่เขาให้มานะ ต่อไปอันนี้ขอทวนเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 11 นะคะ คะแนนสอบคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ที่สุ่มตัวอย่างมาจากนักเรียนห้องหนึ่งมี 11 คนเนี่ย ดังนี้ อันนี้คือคะแนนสอบของนักเรียน 11 คนนะคะนักเรียน การที่เราจะหาคอไทยที่ 1 คอไทยที่ 2 คอไทยที่ 3 เนี่ย เราจำได้ไหมว่าเราต้องเรียงลำดับก่อนใช่ไหมคะ เรียงลำดับข้อมูลก่อนใช่ไหม ค่าที่น้อยที่สุดเนี่ย <coughs> เอามาเขียนก่อนนะคะ